เอาต้องเร่งแล้วครับเอาเร่งแล้วครับต้องเร่งแล้ววันนี้ขบวนที่261นะครับ นี่ล่าช้า40นาทีนะครับ ออกจากกรุงเทพ 10:10 น.เลยนะครับ วันธรรมดานะครับใช้ดีเซลรางนะครับจำนวน3คันนะครับก็ถือว่าทำเวลาได้นะครับเพราะว่า ทางสายใต้ก็เป็นทางคู่แล้ว จ้าเอ๋สาวน้อยทำอะไรคะน่ะ <laughs> บอดี้การ์ดบอดี้การ์ด ประจำช่องนะครับ เสียงอะไรอ่ะ อ๋อ เอา โอ้โห กำลังกึกก้องทีเดียวนะครับ คุณปู่นะครับ วันนี้ก็สับเปลี่ยนในย่านสถานีกรุงเทพนะครับ